สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการโปรโมทเว็บไซต์ด้วยคลิปวีดีโอนะครับ จะทำการทดสอบดูว่าจะได้ผลเป็นอย่างไรครับ คุ้มค่ากับเงินที่เราจะเสียไปหรือไม่ในการโฆษณานะครับ หลังจากคลิกตรงคำว่าโปรโมทเว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ก็จะมีคำว่าเพิ่มวิดีโอแทนนะครับ สามารถโปรโมทเป็นรูปภาพก็ได้ หรือโปรโมทเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ผมจะลองโปรโมทเป็นวิดีโอนะครับ คลิกวิดีโอนะครับ จากนั้นก็ คลิกอัปโหลดวิดีโอใหม่ครับ จากนั้นก็เลือกวิดีโอนะครับ การเลือกวิดีโอที่จะโปรโมทนี่ควรจะเป็นคลิปวิดีโอที่สั้นๆนะครับ เพื่อแนะนำตัวของเราหรือเว็บไซต์เราครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ วิดีโอของเราก็จะทำการอัปโหลดแล้วนะครับ วิดีโอก็จะทำการเข้ามาแล้วนะครับ วิดีโอก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยครับ ภาพก็จะเข้ามาทางด้านขวามือนะครับ อันนี้ก็คือเว็บไซต์นะครับหรือเรียกว่า landing page นะครับ หน้าที่จะไปลง จากนั้นเราก็จะต้องเขียนข้อความนะครับ การเขียนข้อความนั้นก็มีความสำคัญนะครับสำหรับจะทำให้คนสนใจแล้วคลิกเข้าไปดูครับ สังเกตว่าจะมีสีส้มขึ้นมานะครับ นั่นก็หมายความว่าเราเขียนเกินจำนวนสีส้มขึ้นมาอีกแล้วครับ ถ้าสีส้มขึ้นมาอย่างนี้ก็มันเกินนะครับ เราก็จะต้องลดคำนะครับ จากนั้นเราก็จะต้องใส่คำที่เหมาะสมด้วยนะครับ ใส่คำลงไปในวิดีโอของเรา ในที่นี้ผมจะเลือกคำว่ารับชมเพิ่มเติมครับ คลิกเข้าไปครับ ส่วนเพศนะครับ เลือกเป็นผู้ชาย ผู้ชายล้วนๆครับ แต่ถ้าคลิกทั้งหมดก็หมายความว่าทั้งเพศหญิงเพศชายนะครับ หรือทุกเพศนั่นเองครับ อายุ สิบแปด ปีถึง หกสิบห้า ปีขึ้นไป ส่วนงบประมาณนะครับ ต่อวัน ถ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ จะมีการคลิกเข้าเว็บไซต์ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้งต่อวัน ค่านี้เป็นค่าประมาณนะครับ อาจจะไม่ถึงก็ได้ครับ อาจจะได้ร้อยหนึ่ง หรืออาจจะได้สี่ห้าร้อยก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราจะมีความสามารถในการเขียนข้อมูลหรือวิดีโอของเรามีคุณภาพขนาดไหน ก็ต้อง สามสิบ บาทต่อวันขั้นต่ำครับ เป็นไปที่ สามสิบ บาทครับ การคลิกโดยประมาณ ยี่สิบสองถึงสี่สิบ ครั้งต่อวัน กำหนดวันนะครับ ผมจะเอาแค่วันเดียว สิบหก วันนี้วันที่ สิบหก เอาวันเดียวก็ สิบเจ็ด เมษายนครับ สิบหก เมษายน หนึ่งวันก็คือถึง สิบเจ็ด เมษายนนั่นเอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ จากนั้นก็อ่านทบทวนอีกทีนะครับว่าถูกต้องหรือไม่ MCU ตรงนี้ผมจะใช้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้คำรับชมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ในวิดีโอที่จะทำการโปรโมทเว็บไซต์นะครับ งบประมาณ สามสิบ บาทต่อ หนึ่งวัน ได้ประมาณ ยี่สิบสองถึงสี่สิบ การคลิกจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงสี่สิบ ครั้งต่อวัน ใช้งานโฆษณานี้จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบหก ก็เท่ากับ หนึ่งวันนั่นเอง ก็เป็นคลิปวิดีโอซ่อมพัดลม นี่ก็คือตัวอย่างตัวอย่างวิดีโอนะครับ หน้าตาเวลาจะไปโฆษณาก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นในรูปลักษณะที่เขาโชว์ขึ้นมาเลยครับ รับชมเพิ่มเติมนะครับ ที่ผมเลือกตะกี้จะอยู่ตรงนี้ครับ รับชมเพิ่มเติม เมื่อคลิกรับชมเพิ่มเติมก็จะวิ่งเข้าไปที่เว็บไซต์ที่เราบอกไว้นะครับ ส่วนถูกใจตรงนี้จะไม่สามารถส่งข้อมูลให้ท่านได้นะครับ ต้องถูกใจด้านบนนี้ ปรากฏว่าถูกใจด้านบนไม่มีครับ สำหรับวิดีโอไม่มีครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวบนมือถือจะมี นิ้วโป้งขึ้นมา การคลิกนิ้วโป้งตรงนี้จะทำให้ผมสามารถส่งข้อมูลให้ท่านได้โดยตรงนั้นเองนะครับฟีดข่าวบนมือถือ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าใครที่คลิกถูกใจเพจตรงนี้ ก็เท่ากับเป็นการถูกใจเพจซ่อม MCU ซึ่งนั่นก็หมายถึงเมื่อผมทำงานซ่อมเสร็จ ผมก็สามารถส่งข้อมูลงานซ่อมให้ท่านดูได้ทันทีเลยครับ แต่ถ้าถูกใจด้านล่างนี้ ด้านล่างวิดีโอตรงนี้ ผมจะไม่สามารถส่งข้อมูลให้ท่านได้นะครับ เพราะมันเป็นการถูกใจโพสต์นะครับ ไม่ได้ถูกใจเพจฟีดข่าวบนเดสก์ท็อปครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่มีไม่มีการกดถูกใจเพจได้นะครับเขาจะไม่มีที่มุมขวาบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้ก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ ถ้าคลิกรับชมเพิ่มเติมก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ แต่ถ้าคลิกตรงคลิปวีดีโอก็จะเป็นการชมวิดีโอไปเฉยๆ ไม่ได้เข้าเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็คลิกโปรโมทโพสต์ได้เลยครับ หลังจากตรวจเสร็จ หลังจากโปรโมทก็ทาง Facebook ก็จะทำการพิจารณาว่าละเมิดนโยบายหรือไม่ ถ้าไม่ละเมิดนโยบายก็ก็จะอนุมัติให้มีการโฆษณาได้ทันทีครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็รู้ผลครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเขียนว่าอยู่ระหว่างการตรวจพิจารณานะโปรโมทเว็บไซต์นะครับ หมายความว่าจะให้คนคลิกเข้าเว็บไซต์ของเรา อันนี้ก็หมายความว่าอยู่ระหว่างตรวจพิจารณา ถ้าเราอ่านข้อมูลตรงนี้แล้วปรากฏว่าไม่ถูกใจนะครับ เราก็สามารถคลิกแก้ไขการโปรโมทได้ที่นี่ แล้วก็แก้ไขได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ จะดูว่าผ่านหรือไม่แล้วก็ผลลัพธ์ในการโปรโมทเว็บไซต์จะมีกี่คลิกได้ผลเป็นอย่างไร ติดตามตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ